สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บทุกคนวันนี้น้ำลายแตกเลย เราจะเรียกมันว่ามะม่วงคลุกฝุ่นนะทุกคน ไปค่ะ พริกเกลือ ใส่ข้าวคั่วด้วยนะทุกคน ตื่นแล้ว ดูคลิปของเขากิน โอ้ยเผ็ดเปรี้ยวเค็ม รสชาติแบบ โลกไปถามหาเลย น้ำลายแตกมาก แต่หอมมากทุกคน หอมข้าวคั่ว เอาพริกข้าวคั่วแล้วก็ไปคลุก อร่อยดีแบบเนี้ย อยากกินเปรี้ยวๆตามเล็กนะคะ ลองไปทำดูนะทุกคน ทำพริกเกลือก่อน แต่เล็กจะใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย เกลือน้ำตาลพริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็หั่นมะม่วงแล้วก็โคเลโคเลโคเล ว้ายเปรี้ยวตาสีบอด จัดให้ตามคำขอ FC นะทุกคน มันเยอะมากนะทุกคน จะเท่าใหญ่กว่าหน้าเลย อร่อยอ่ะ เลิศมากนี่ก็มือ